เฮ้ยอะไรบางอย่างตรงนั้น อะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น
เอาหลบหญ้าหน่อยครับหลบต้นไม้นะเว้ย
อะไรอยู่ตรงนั้นมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มือ
เอ้ยดูทางดูทางดูทาง ดูทางด้วยนะครับ
เหนื่อยพี่ปีแล้ว
พี่ฟิล์มอยู่ข้างหลังปลาเลี้ยวเลี้ยวลูกเลี้ยวไป เลี้ยวเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวดีๆนะเลี้ยวดีๆ โอเคไปชิดฝั่งนู้นไปชิดฝั่งนู้นครับ เลี้ยวขวาไปอีกนิดนึง ขวาไปอีกนิดนึงโอเคไปอ่าไป ไปเลย เอ้ยดูทางด้วยครับดูทางด้วย ไปทางขวาอีกครับไปทางขวาอีกครับ
อย่างนี้นะ
ไม่ใช่ครับทางขวาทางไหนครับ อ่าใช่ครับทางนั้นคือทางขวา
ได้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 
ไหนข้างซ้ายไหนข้างซ้ายยกมือซ้ายให้ป้าดูหน่อยสิไหนมือซ้ายครับนั่นมันมือขวาครับ อ่านั่นมือซ้ายไหนมือขวา ครับโอเคชิดทางขวาคือชิดทางไหน อ่าใช่ไป อ่าโอเค ดูทางครับดูทางข้างหน้าด้วยว่าเรา อยู่ตรงกลางหรือเปล่า นะพี่ฟิล์มป้ายเราไปหาพี่ฟิล์มกันดีกว่า ชิดทางขวาอีกครับชิดทางขวาอีกครับ เอ้ยไม่ชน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  โอ้ยอย่าชนป๊าป๊านะครับอย่าชนป๊าป๊า ลูกอย่าชนป๊าป๊าครับ โอ้ลุยหญ้าเลยโอ้โหโอ้โหลุยเลย โอ้ย เอามา น้องบดหิวน้ำไปไปไป ไปที่บ้านกันไถกลับบ้านกันนะเราไปกินน้ำกัน เดี๋ยวป้าเอาน้ำให้กินครับ มาครับ โอ้ย ถอยเลยมาถอยหลังเลย อ่าระวังรองเท้าด้วยระวังรองเท้าด้วยครับ เอามา เอาน้องบดหยุดก่อนหยุดก่อนให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนครับ อ้าวไปแล้วมา ลูกไถขึ้นมาเลยลูกไถได้ป๊าป๊ารู้ลูกขึ้นมาได้เอาเออออกแรงหน่อยออกแรงอีกเออ อึ๊บ เออขึ้นได้แล้วเห็นไหม
พี่ฟิล์มไปบ้านพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มไปบ้านพี่ฟิล์มส่วนเราก็ไปที่บ้านคุณยายไป ไปกินไปกินน้ำกัน โอ้ยเร็วเลยโอ้ยเร็วเลย อ๋อลูกเห็นปูตรงนั้นด้วยเหรอครับ อ๋อปูมันตายแล้วเหรอครับอ๋อ มดกินด้วย ดูทางด้วยครับดูทางด้วยครับ โอ้ย หมดแรงอ่ะเลี้ยวเข้าบ้านครับ